สวัสดีครับเรามารับชม การจับเสียม เพื่อ ทำหินขัด กับทรายล้างนะครับทรายล้างหินล้างนะครับผมเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์สุขจะให้ดูแบบ เนี่ย ปึ๊บ ทรายล้าง ตอนนี้จะเป็นทรายล้างครับอ่า อันนี้ จะเป็นหินขัดนี่พี่น้อง ทรายล้างกับหินขัด นะครับผม เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาลาย ตีเส้นเว้นร่องอยู่ครับผม อันนี้ ชุดนี้นะครับคนละชุดกันกับไอ้ ที่ทำหน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขมารีวิวให้รับชมชุดนี้ก่อนนะครับผม นี่ครับผมส่วนนี้ก็คือเบื้องต้นเราทำเป็น เหมือนทำ ทรายล้างทั่วไปนะครับผมใช่ไหมครับ เราหลังหลังจากที่เราทำอย่างนี้ไว้เรากี่วันป้าถึงจะขัดได้ สองสามวันใช่ไหม ต้องใช้เครื่องขัดหรือว่า
อืมใช้ลูกหมู
ลูกหมู
เครื่องนี่แหละอ่า
ใบขัด อืมใช้เครื่องนะครับ ส่วนนี้ที่เป็นร่องห้าเซนเนี่ย จะเป็นแบบ ทรายละอ่า
เป็นหินขัด
เป็นหินขัดอ่าใช่ครับส่วนนี้จะเป็นหินขัด ส่วนนี้จะเป็นทรายล้างนะครับจะเป็นทรายล้างสีขาว ส่วนนี้หินขัดสีดำนะครับผมอืม เดี๋ยวรอดู คุณป้าเขาจับก็คือวันนี้ใส่ร่องก่อนเนาะ วันนี้ใส่ร่องก่อน นะครับ วันนี้เก็บร่องนะครับผม อืม นี่นะครับ สวยครับสวยสวย นี่แหละ นี่ครับ ออกมาประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามารับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผม ชมกันยาวๆเลยวันนี้มีสองจุดนะครับผมวันนี้ วันนี้ทีมงานมีสองจุดนะครับ โอเคครับผม ครับ จับระดับ เสียม ไว้แล้วนะครับ นะครับผม ชุดไอตัวร่องตัวนี้นะครับร่องห้าเซนจะเป็นหินขัด จะเป็นหินขัด แบบนี้นะครับผม ส่วนไอที่เป็นร่องเต็มพื้นพื้นเต็มก็จะเป็น ตัวทรายล้างหินล้างนะครับผม นะครับ ก็จะออกมา ประมาณนี้ครับ ตอนนี้กำลังหาระดับ จับเสียมไว้อยู่นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราวนมาดู นะครับ ช่างกำลังจับอยู่นะครับเนี่ยพี่น้องอืม จับระดับเว้นร่องห้าเซน จะเป็นหินขัดนะครับตัวนี้จะใช้จับเสียมด้วยปูนขาวนะครับ จับเสียมด้วยปูนขาว เดี๋ยวมารับชมด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันจันทร์จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ไอ้เนี่ยด้วยไม่เอาเอาไดบิเลย
ขั้นตอนและวิธีการทำหินขัดนะครับ ปูนขาวใส่หินสีดำ นะครับ จะเป็นปูนขาวตัวนี้นะครับผสมกับหินดำนะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะ ประมาณนี้ ครับ สีดำ ทิ้งไว้วันหนึ่ง ตอนเช้าก็ขัดสามารถขัดได้ ได้อยู่เนาะหนึ่งวัน นะครับนะครับ เป็นเทคนิค ของช่าง เลยนะครับผมเนี่ยอืม นี่ครับ รับชมกันยาวๆเลย นี่ครับที่ทำมา ไหลมาฝั่งนี้ เนี่ย ที่ทำมา จะทำเป็นร่องร่องเว้นร่องอีกชุดนี้ก็จะเป็น ทรายล้างสีขาวนะครับ อืม นะครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็นงานเทปรับระดับไว้ นะครับ ฝั่งโน้น ปรับระดับไว้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม